อันนี้เฮาก็สิมาติดตามผล การเกิดของลูกไก่ของเฮาเนาะ ว่าเฮาเอาเข้าตัวเกิดไปแล้วมันเกิดได้ส่ำใดแล้ว อันดับแรกก็เปิดสวิตช์แสงไฟก่อนพี่น้องเปิดไฟส่องสว่างก่อน เป็นไดเนาะมันนี่เป็นไงโอ้โห เด็กๆดิ้นเดียวๆเลยครับพี่น้อง นี่ก็คือ หลังจากเอาเข้าตัวเกิดเป็น มื้อที่2เนาะหรือวันที่20ของกระบวนการฟักเนาะพี่น้อง นี่ก็คือวันที่20ของกระบวนการฟัก นี่ก็เริ่มฟักออกมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง ฟัก หมูที่มันบ่หรือมันฟักเสร็จแล้ว เราก็สิย้ายลงมาไว้ข้างล่างเนาะ ลงมาหาเพื่อนดิหยิบโอ้หยิบลงมา ให้ลูกชายหยิบลงมานำ หยิบลงมา ดิ้นเดี่ยวๆเลยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อคือหลายสิบัดนี้
กันอยากไปต่อกับฝ่าวบ่อลงมาเด้อ จังสั่นสิได้เป็น หนึ่งไข่โตเด้อ ลงมา ยังไงครับ นี่ก็เป็น ตู้ฟักไข่ที่เฮาประยุกต์ใส่เนาะจากตู้เย็นเก่า2ประตูครับพี่น้อง
อืม
พี่น้องสนใจอยากเฮ็ด มันทำงานแบบใดก็ย้อนกลับขึ้นไปเบิ่งคลิปที่เฮาที่เฮ็ดไว้แล้วเด้อพี่น้อง ก็ประหยัดต้นทุนเฮาไปได้พอสมควรครับ
แต่ตัวนี้ให้อยู่บ่
ลงมาเลย ดิ้นเดี่ยวๆเลยครับพี่น้อง ออกมาเป็นไดครับพี่น้อง มาเก็บเปลือกไข่เก็บเปลือกไข่ออกมาทิ้ง เอาไปใส่กระสอบไว้เด้อเปลือกไข่เปลือกไข่พวกนี้ก็เอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้เลยพี่น้องเอาไปเฮ็ดปุ๋ยเนาะ เฮ็ดปุ๋ยใส่ต้นหมอกต้นไม้ได้อีกครับพี่น้องมีแต่ใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้นแหละ สิ่งที่ อยู่รอบตัว ล้วนมีค่า อยู่ที่ว่าเราจะใช้ยังไงให้เกิดผลเนาะพี่น้อง เอาไปใส่กระสอบ
โอ้ ไหวเลย
กระสอบเปลือกไข่ เก็บรวบรวมไว้ เอาไปทำปุ๋ย ยังไม่หมดเลย
บ่
หอบสองมือ
อ๋อบ่ทัน
นี่ก็หมู่ที่เหลือก็ ยังบ่ทันฟักเนาะ เดี๋ยวก็ทยอยฟักกำลังไข่แตกออกเรื่อยๆครับพี่น้องนี่เนาะกำลังเจาะ ออกเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่เด้ อันละ อันนี้ก็ต้องมาเบิ่งว่า <coughs> ไข่นี่มัน หมู่ที่มันเกิดก่อนแล้วนี่มันมาตีนมาปลายมันเมือกมันเคลือบ ผิวไข่นี่ก็มันก็อาจสิ เฮ็ดให้ไข่ข้างในมันตายได้เฮ็ดให้ไก่ข้างในมันตายได้เพราะว่ารูอากาศมันถูกเมือก ถูกเมือก เคลือบไปหมดเนาะเราก็ต้องหาผ้า เปียกๆซุ่มๆมาเช็ดออกคราบมันๆนี่ครับพี่น้องเพราะว่า มันสิหายใจบ่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นี่พระเอกของเราครับพี่น้องนี่คือฟอกกี้ฟอกกี้มีหยังก็เพิ่มความชื้นโดยเฉพาะช่วงมันกำลังสิฟักเนาะเราต้องการความชื้นหลาย ก็ ฟอกกี้ไปเลยพี่น้องบ่เป็นหยัง เป็นไงความชื้นดูสิ ความชื้นยิ่ง จวดจ้าดขึ้นมาเลยครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ต่อไปให้เด็กๆอยู่ตรงนี้ก่อนนะ อยู่ในห้อง ปรับอากาศแบบนี้ก่อนนะ อย่าเหยียบกันล่ะ ต่อไปเฮากะสิเอาไปอนุบาลเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาติดตามขั้นตอนต่อไปเฮาเอาไปอนุบาลแบบใดเนาะ เดี๋ยวปิดตู้ไว้ก่อน ปิดตู้ไว้ก่อน ครับหลังจากครบ21มื้อนะครับพี่น้องมันก็ รู้สึกว่าจะฟักได้พอสมควรแล้วครับพี่น้อง เฮาก็สิย้ายลูกไก่ที่ฟักแล้วเอามาใส่ บ่ออนุบาลเนาะ คอกหรือบ่ออนุบาลของเฮาสิเป็นลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องเฮาใส่ บ่อปูนขนาดวงบ่อ80เซนครับพี่น้อง ก็สามารถอยู่ได้อยู่ประมาณ50ตัวครับ ภายในบ่อก็ประกอบไปด้วยอาหาร เป็นอาหารไก่เล็ก โปรตีน 21% ครับแล้วก็น้ำ สิใส่วิตามินหรือบ่ใส่ก็ได้เนาะ ถ้าใส่มันก็ดีครับมันจะได้แข็งแรงไวแต่เฮาก็บ่ได้ใส่ส่วนมากบ่ค่อยได้ใส่ครับพี่น้อง แล้วก็มีหลอดไฟมีกกไฟครับกกไฟเฮาสิเฮ็ดลักษณะเป็นแบบนี้ครับ เฮาใส่จากปี๊บเก่าเนาะ นี่เป็นลักษณะกกไฟที่เฮาใส่กกไก่ เพราะว่าสิเป็นกกไก่น้อยหรือหมูน้อยเฮาสิใส่ ปี๊บแบบนี้ครับเป็นปี๊บหน่อไม้ดองเนาะเฮาก็มาผ่าครึ่งครับ ผ่าครึ่งแล้วก็มาติดขั้วใส่หลอดไฟ เป็นหยังเฮาคือใส่ปี๊บครับพี่น้องเพราะว่า ปี๊บนี่มันสามารถสะท้อนแสงหรือควบคุมแสงควบคุมความร้อนได้ดีเก็บความร้อนได้ดีครับพี่น้อง ก็สามารถเก็บความร้อนได้แล้วก็ ประหยัดเพราะว่าใบหนึ่งสามารถ เฮ็ดได้อยู่2อันครับพี่น้อง นี่ก็เป็นกกที่เฮาประยุกต์ใช้เนาะ มาเบิ่งประสิทธิภาพการฟักของตู้เกิดของเฮาเนาะว่าเฮา เอาไข่เข้า ฟักหรือเข้าเกิดแล้วนี่ เปอร์เซ็นต์การฟักมันเท่าใดเดี๋ยวมาติดตามกันครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาย้ายลูกไก่ที่มันฟัก แล้วเขาไปใส่ตู้อนุบาลเนาะพี่น้องไปใส่บ่ออนุบาลเนาะ นี่ก็เป็นวัน ที่21ของกระบวนการฟักเนาะแล้วก็ ฟักไปเกือบหมดแล้วครับพี่น้องก็เหลืออยู่1 2 3ด้วย7ฟองครับเอาเข้าตู้ฟักไป51ฟอง ตายโคมหรือบ่ฟักนี่7ฟองก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์การฟักก็ประมาณ 80-90% ครับพี่น้องก็ถือว่าประสิทธิภาพการฟัก จากตู้เย็นเก่าที่เฮามาประยุกต์ใช้เฮ็ดเป็นตู้ ฟักหรือตู้เกิดนี่ก็ถือว่าได้เปอร์เซ็นต์ดีอยู่ครับพี่น้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เดี๋ยวเฮาสิย้าย
มันยอดมาก
หมู่ที่ฟักแล้วไปใส่ บ่ออนุบาลครับ แล้วก็เอาไปกันเลยครับ เอาวันนี้มาแต่ใส่อันนั้นก็ไปอยู่ข้างล่างเนาะบัดนี้ ลงมาลงมาโอ้มองเจี๊ยบเจี๊ยบ เสร็จกระบวนการนี้แล้วเราก็สิพักตู้ไว้เด้พี่น้องเอาชุดพวกนี้ ไปล้างทำความสะอาดเป็นการพักตู้ไว้ครับ แล้วก็รอรอบชุดผลิตใหม่ ปิดสวิตช์ก่อนพี่น้องปิดสวิตช์ก่อน ถอดไฟ ก็ประหยัดไฟไปแล้วพี่น้องบ่ได้ทำงานตลอด ทำงานอยู่ประมาณ3 มื้อ 4 มื้อนะครับพี่น้องสำหรับตัวนี้เนาะ เอาไปพักตู้ไว้ไปล้างทำความสะอาดเป็นการพัก วงจรของเชื้อโรค ส่วนตู้ฟักตัวนี้ก็ ทำงานตลอดเวลาครับพี่น้องเพราะมันบ่ได้สกปรกหยังมากมายเนาะเดี๋ยวเก็บไข่ ฟัก เดี๋ยวชุดนี้มื้อแลงก็เดี๋ยวมาเข้าประมาณ100ฟองเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเราเอาไก่ลูกไก่ไปอนุบาลแบบใดครับ แล้วก็ไปกันเลยครับพี่น้อง ดูสิ นะครับเพื่อนๆชุดนี้ก็เป็นชุดเดียวกันนี่พี่น้องเดี๋ยวขอเวลา ย้ายเข้าไปอนุบาล ลงบ่อจักหน่อยเนาะ พี่น้องสนใจ สงสัยกระบวนการเฮ็ดตู้ฟักหรือตู้เกิดเนาะพี่น้องก็ย้อนขึ้นไปเบิ่งคลิป ที่เฮาเฮ็ดไปแล้วเด้อ สำหรับเรื่องการอนุบาลอยู่ในบ่อนี่เฮาก็สิอนุบาลอยู่ประมาณ3สัปดาห์ หลังจากที่อนุบาลครบ3สัปดาห์แล้วนะครับ เฮาก็สิย้ายไปลง คอกขุนก็สิมีการตัดปีก ตัดขนปีกขนหางแล้วก็เฮ็ดวัคซีนสำหรับคลิปในการตัดปีกหรือเฮ็ดวัคซีนนั่นก็พี่น้องก็สามารถย้อนกลับไปเบิ่งคลิปตั้งที่เฮาได้เฮ็ดที่ผ่านมาแล้วเด้อครับพี่น้องต่อไปเฮาก็สิไปเกี่ยวกับกระบวนการขุนเนาะเฮาใส่อาหารหยังขุน มีหยังแหน่เป็นส่วนผสม ที่มันสิสามารถเฮ็ดให้ไก่ ใหญ่ไวแล้วก็3เดือน ถึง4เดือนถึง4เดือนครึ่งได้ขาย เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง อาหารที่เฮาใส่ขุนไก่กันครับ สำหรับสูตรในการผสมอาหารหรืออาหารที่เราใส่เลี้ยงไก่ให้มันใหญ่ไวนะครับ เราเสร็จแบบนี้ครับพี่น้องก็คือตอนอายุ แรกเกิดถึง1เดือนตลอดอายุ1เดือนนี่ก็คือสิให้กินอาหารสำเร็จ โปรตีน 21% หลังจากครบ1เดือนแล้วเราก็สิเปลี่ยนมาเป็นอาหารที่เราผสมให้กินครับอัตราส่วนที่เราใส่อยู่ตอนนี้สำหรับไก่อยู่ที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้ ที่ผสมอยู่ตอนนี้นะครับก็คือไก่อยู่ประมาณ200กว่า ก็อายุก็ต่างกันอยู่เนาะ ก็พี่น้องก็ปรับใส่เองเนาะเพราะว่าสูตรมันก็บ่มีตายตัวครับพี่น้องสำหรับการเฮ็ดเกษตร ก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วก็ความประหยัดแล้วก็ มีประสิทธิภาพส่ำใดอันนี้ก็เอายกมาเป็นแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะสำหรับสิ่งที่เราเฮ็ดอยู่ในตอนนี้ก็คือมีห้ำครับพี่น้องเป็นห้ำรวมเนาะ ห้ำรวมก็4กิโลครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ8บาทครับพี่น้องตอนนี้ที่เราใส่อยู่เนาะเป็นห้ำรวมเพราะว่ามีข้าวปลาย แล้วก็มีอาหารไก่น้อยโปรตีน 21% 2กิโล แล้วก็อาหารไก่รุ่นโปรตีน 14% อยู่2กิโล แล้วก็เป็นข้าวปลายครับพี่น้องข้าวปลาย1กิโล แล้วก็ พระเอกของเราครับก็มี จุลินทรีย์เจ้าปวก ก็เป็นจุลินทรีย์ที่เราเฮ็ดเองครับพี่น้องก็บ่ต้องซื้อเนาะก็เป็นจุลินทรีย์เจ้าปวกก็เขาสิช่วยในเรื่อง การย่อยเนาะไก่กินเข้าไปแล้วก็สามารถย่อยอาหารได้ ดีครับไก่ร่างกายของไก่ก็สามารถดูดซึมไปใช้แล้วก็ เฮ็ดให้ไก่ สุขภาพดีครับใหญ่ไว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับอันนี้มันแดงบ่ทันเนาะ เราใส่อัตราส่วนก็250 ml สำหรับจุลินทรีย์เจ้าปวกกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ แล้วก็ใส่น้ำที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นน้ำซาวข้าวพี่น้อง เป็นน้ำซาวข้าวหรือน้ำมาข้าวของเรานี่แหละ ก็เป็นของเหลือใช้จากครัวเรือนของเราเนาะเอามาใส่โดยบ่ต้องทิ้งเนาะก็เอามาใส่เป็นอาหารให้ไก่ ถ้าพี่น้องบ่มีก็ใส่น้ำธรรมดาก็ได้ครับก็ ใส่น้ำ พอประมาณแล้วก็เอามาทุกอย่างมาผสมคนให้เข้ากันก็ เอาน้ำใส่ที่เราผสมแล้วนะครับเอาน้ำที่เราผสมจุลินทรีย์เจ้าปวกกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอามาเทใส่กะว่า ก็บ่ต้อง ให้มันเปียกมากเพราะว่าคันบ่ใส่เลยมันก็เป็นผงเนาะเป็นฝุ่นเดี๋ยวมันสิหล่นทิ่มหลาย ทุกอย่างก็ผสมคนให้เข้ากัน ผสมคนให้เข้ากันแบบนี้ครับพี่น้องพอเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็เอาน้ำ มาเข้าน้ำซาวข้าวหรือน้ำจุลินทรีย์ที่เราผสมไว้แล้วก็เอามา ผสมคนให้เข้ากันพอเปียกๆมันๆนะครับเอาไปให้ไก่กิน การที่ไก่กินนั่นก็ สังเกตเบิ่งหลังจากที่เราให้อาหารไปแล้ว ครึ่งชั่วโมง ถ้ามันเหลือหลายเราก็ต้องปรับลดลงเนาะ ครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงจั่งซี้ เพราะว่า มันสิเกิน อาหารเราสิเสียทิ้งเปล่าโดยเปล่าประโยชน์ แล้วก็ถ้ามันกินหมดภายใน ครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงนี่ก็ หมดเร็ว เราก็ต้องเพิ่ม อันนี้ก็ต้องเบิ่งเนาะ เพราะว่ามันบ่มีสูตรตายตัวครับพี่น้อง อาศัยความสังเกตของเราเนาะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเนาะพี่น้อง ทุกอย่างมันถ้าให้ดี มันต้องมีแนวเสริมครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นอาหารไก่เนาะ การให้อาหารไก่นี่ สำหรับอาหารที่เราเสริมที่สามารถเฮ็ดให้ไก่ใหญ่ไวแล้วก็ลดต้นทุนของเราได้ก็คือ หลักๆที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นหนอนแมลงวันลายเนาะ สำหรับการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายก็พี่น้องก็สามารถย้อนกลับคืนไปเบิ่งคลิปที่เราเฮ็ดไว้แล้วเด้อ สำหรับขั้นตอนต่างๆในการเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย อาหารเสริมที่เราใช้นอกจากหนอนแมลงวันลายก็ มีหญ้าขนครับพี่น้องเป็นหญ้าสับ เราก็เป็นอาหารสำหรับ เสริมให้ไก่กินเนาะเป็นการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิต ซึ่งเราก็ได้ทดลองมาแล้วนะครับสามารถ เฮ็ดให้ไก่ใหญ่ไวแล้วก็ ไก่มีสุขภาพดี อาหารทุกอย่างที่เราใช้นะครับก็รู้สึกว่ามันก็ได้ผลดีก็เลยเอานำมาสู่พี่น้องฟังเนาะ ก็ หลังจากเลี้ยงเนาะเราใช้อาหารประเภทนี้ที่เราผสมให้กินแล้วก็อาหารเสริมใส่อยู่ตอนนี้ ระยะการเลี้ยงตลอดระยะการเลี้ยง 3-4 เดือนนี่ แทบสิบ่มีไก่ป่วยเลยเด้พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการช่วงเปลี่ยนฤดูบ่ว่าสิ ฝนหรือหนาวหรืออากาศร้อนจั่งซี้ ก็สามารถเฮ็ดให้ไก่เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็แทบสิบ่มีไก่ป่วย เดี๋ยวเราไปเบิ่งไก่ขุนของเราเนาะว่ามันสิกินดีส่ำใด สำหรับไก่บ้านที่เราใช้อาหารผสมอยู่เนาะพี่น้องนี่ก็เป็นไก่อายุประมาณ4เดือน4เดือนเต็มๆเลยแหละครับพี่น้อง4เดือนเต็มนี่หมายถึงว่านับจากเมื่อที่ ฟักออกจากไข่เลยเด้พี่น้อง สำหรับน้ำหนักก็อยู่ตามสายตาแล้วก็ สำหรับน้ำหนักตามสายตาก็อยู่ประมาณโล2โล2โล3อยู่ประมาณนี้ครับก็เป็น น้ำหนักที่ตลาดมีความต้องการพอดีเนาะ เป็นน้ำหนักที่พอดีกับตลาดต้องการ สำหรับการเลี้ยงไก่บ้านนั่นก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจครับพี่น้อง จากที่เคยได้เว้าสู่พี่น้องฟังมาเนาะก็คือมันสามารถเฮ็ดได้ตลอดทั้งปีแล้วก็ตลาดมีความต้องการสูง มีความต้องการอยู่ก็คือคนนิยมบริโภคนิยมกินเนาะพี่น้อง ก็คลิปต่างๆที่เราได้เฮ็ดมาก็คิดว่ามันก็คงสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปต่อไปที่เฮาสิเฮ็ดนะครับก็ สิมาเทียบเบิ่งระหว่างการเลี้ยงไก่เนาะ เลี้ยงไก่กับเลี้ยงหมูนี่ สำหรับไก่ ราคาต่ำสุดก็อยู่ 70ที่เราเคยขายมาเนาะ70แล้วก็95สูงสุด95หรือ100 100โลละ100นี่ก็เคยขายเนาะสำหรับราคาสูงสุด สำหรับหมูนั่นก็ราคาสูงสุดกับ80เต็มที่ คลิปหน้าต่อไปเราสิมาคุยถึงเรื่องว่าการเลี้ยงไก่กับเลี้ยงหมูนี่อันใดมันน่าสนใจกว่ากัน ก็จั่งใดก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้อง แล้วสิบ่พลาดคลิปที่เราเฮ็ด ใหม่ๆแล้วก็มาอัปเดตสู่พี่น้องฟังเนาะ ครับสำหรับคลิปที่เราเฮ็ดออกมาสู่พี่น้องฟังเรื่อยๆนะครับก็คิดว่ามันก็คงจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเนาะเราก็บ่ได้ต้องการอิหยังมากมายดอกพี่น้องเพราะว่า ก็ถือว่าเอามาแชร์เป็นประสบการณ์ถ้าเทื่อเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจเนาะ ผู้ที่สนใจในอาชีพ การเฮ็ดการเกษตรและการเลี้ยงสัตว์นะครับทุกอย่างที่เราเฮ็ดมาก็ เฮ็ดจาก เอามาเว้าสู่พี่น้องฟังจากประสบการณ์ที่เราได้เฮ็ดงานเนาะเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเพราะว่าหลายๆอย่างเราก็ได้จาก อาจารย์ยูนี่แหละครับอาจารย์ YouTube นี่แหละอาจารย์ Google หรือเฟซประมาณนี้ครับเราเข้าไปเบิ่ง อันใดที่เราเป็นปัญหาหรือเราอยากรู้เราเข้าไป แสวงหา เอามาปรับประยุกต์ใช้กับ งานของเราเนาะ พอเจ้าของเฮ็ดได้แล้วก็มันสำเร็จแต่ระดับหนึ่งหรือมันได้ผลก็เลยได้เอามา เว้ามาจาสู่พี่น้องฟังเนาะเพื่อมันจะเป็นประโยชน์เราเฮ็ดไปนี่ก็บ่ได้หวังอิหยังมากมายนะครับขอแค่นิ้วงามๆของพี่น้องนี่แหละ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้เป็นกำลังแรงใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ กระบวนการในการเลี้ยงไก่ของเราก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับพี่น้อง ที่เหลือก็คือ เดี๋ยวรอจับขายเนาะเดี๋ยวเพิ่นนัดเพิ่นมาจับ นะครับ ทุกอย่างนะครับ ก็ต้องศึกษามีความรู้มีความตั้งใจเนาะพี่น้องปัญหาอุปสรรคมันมีอยู่แล้วแหละ นะครับก็ โดยเฉพาะการเลี้ยงสัตว์หรือเฮ็ดหยังก็สร้างเนาะการเกษตรก็ต้องศึกษาหาตลาดซะก่อนเด้อหาช่องทางการซื้อการขายซะก่อนก่อนที่ตัดสินใจเฮ็ดเนาะพี่น้องก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจเนาะบ่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมการเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูหรือเฮ็ดการเกษตรเนาะจั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อติดตามเฮาไว้ แล้วจะมีคลิปใหม่มาอัปเดตสู่พี่น้องฟังเรื่อยๆเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ